สนับสนุนข่าวโดย กล้วยแขกแม่มดแห่งตลาดสดเมืองชุมแพ
กดไลค์นะครับ กดไลค์นะครับ
ทำน้ำไปเลย แล้วคนนี้ก็ทำพื้นปั้นวงกลมแล้วกดแบบนี้
นี่อันนี้มันคือตัวอะไรครับเนี่ย
ทำก้านกล้วยครับ
อะไรนะครับ
ทำก้านกล้วย
ก้านกล้วยเลยเหรอครับแหมไหนหันหน้าหันหน้าหันหน้าก้านกล้วยมาดูหน่อยดิหันหน้าก้านกล้วยมาดูหน่อยอ่า
ก้านกล้วยมืด
ก้านกล้วย สุดยอดเลยนะครับแหมเยี่ยมเยี่ยมเยี่ยมอ่ะนี่กำลังปั้นอะไรอยู่ครับ
ปั้นสัตว์ครับ
ปั้นสัตว์เหรอครับ แล้วน้องน้องปั้นอะไรอยู่ครับ
ปั้นต้นไม้
ต้นไม้เหรอครับ ตอนนี้กำลังปั้นอะไรอยู่ครับ
กำลังปั้นนะทำพื้นทำพื้นทำพื้นหญ้าทำพื้นหญ้า
นี่คือพื้นหญ้าเหรอครับอ่าฝั่งทางนี้บ้างตรงนี้กำลังทำอะไรอยู่ครับ
ทำซาทำฮิปโปครับ
ฮิปโปเหรอครับ ตัวนี้ปั้นอะไรไปแล้วมั่งครับ
เอ่อ
อ่า present หน่อย present หน่อยไหนหันหน้าเสือมาดูหน่อยไหน
เสือ เสือ สิง
ไหนเสือหน้าตาเป็นไงหันมาดูดิโอ้โหนี่ครับเสือนะฮะแหม
น่ากลัวไหมหน้าตาคุณครูบอกให้เอาตาสีขาวกับสีดำไม่ใช่เหร่อโต
อุ้ยน่ากลัวมากอื้อหือนี
เห็นตั้งนานแล้ว เขาบอกแล้วตอนแรกเด็กๆจะต้องทำแผนไปเอาใหม่เลยรู้ตั้งนานแล้ว นี่ของเรา
อืมอ่าแป๊บนึงนะครับ แคปชั่นเกี่ยวกับการอ่าจัดงานครั้งนี้มีวัตถุประสงค์อะไรบ้างครับคุณครูฮะ
ก็เพื่อเป็น ฝึกเสริมศักยภาพของนักเรียนระดับปฐมวัยนะคะ ซึ่งทางคณะกรรมการประสานงานการศึกษาเอกชนของจังหวัดชลบุรี จัดเพื่อไปตอบสนองวันการศึกษาเอกชนในวันที่ สิบ กุมภาพันธ์ แต่ทางภาคตะวันออกจะจัดในวันที่
อืมครับ
สิบสี่ กุมภาพันธ์ ก็มีการแข่งขันในระดับจังหวัดก่อนนะคะที่โรงเรียนก็จะเป็นการแข่งขันระดับปฐมวัยในเรื่องของการปั้นดินน้ำมัน
อืม ผม
และการสร้างภาพฉีกตัดปะค่ะ
อ่ารวมแล้วนักเรียนที่มาร่วมกิจกรรมในครั้งนี้ประมาณ
มีสองรายการค่ะมีวิทยาศาสตร์ด้านหน้านะคะเป็นการแข่งขันโครงงานวิทยาศาสตร์
ครับผม อืม
และก็การแข่งขันไซโชว์ซึ่งมาจากโรงเรียนในสามอำเภอ
ครับผม
ก็จะเป็นสัตหีบ บางละมุง ศรีราชาค่ะ
สนับสนุนข่าวโดย กล้วยแขกแม่มดแห่งตลาดสดเมืองชุมแพ ของแท้ต้องมีรูปแม่มดขี่บานาน่าโบ๊ทนะจ๊ะ